เรียบร้อยนะครับ ไม่หายนะ ดับแล้วก็ พวงมาลัยจะแข็งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน นึกว่ามันจะหายแล้วไม่หายนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาพูดคุยกัน หายไปนานไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ไปไหนนะครับ ซ่อมรถนะ โอ้โหไม่ได้ลงคลิปมานานมากเลยตั้งแต่ไปพักสมอง ที่ชมสระบุรีเนาะ แล้วก็ กลับมาวิ่งงานจริงๆก่อนที่จะไปชะอมนะมีปัญหาเรื่องยางนะครับมีปัญหาเรื่องยาง แล้วก็ทางเจ้าหัวฟูโซ่นะเขาไปเปลี่ยนยางใหม่ผมกลับมาผมก็เลยไปสลับนะครับ สลับใช้เดี๋ยวเขาเขาให้ยางอ่ะเอาง่ายๆแล้วก็เขาก็คือเดี๋ยวเราใช้บทก็เอากระทะคืนเขาอะไรประมาณเนี้ยก็ไปทำยางงานก็ไม่ได้วิ่งแล้วก็ วิ่งไปเที่ยวสุดท้ายเลยที่ ที่จะต้องซ่อมหนักๆเลยก็คือจริงๆอ่ะ คันนี้หลายๆคนก็รู้ว่าผมเคยชอบพูดว่ามันชอบดับกลางอากาศ นะแต่มันจะนานๆทีหนึ่งนานๆครั้งนะครับล่าสุดโอ้โหคุณทวดไม่นานๆครั้งนะฮะมาจากไซน้อยนะครับมาจากไซน้อยนะครับทวดเล่นแบบว่าดับทุกสะพานข้ามแยกเลยเพื่อนพอจะขึ้นพอจะขึ้นแบบเนี้ยขึ้นเฉียงแบบเนี้ย ตอนแรกก็มีความจินตนาการบอกว่าเฮ้ยน้ำมันมันน้อยหรือเปล่าเวลารถเฉียงมันไม่ดูดหรือเปล่านะเพราะว่าทุกอย่างเราทำมาหมดแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเพิ่มก็ไม่ใช่พอจะขึ้นเฉียงปุ๊บกดคันเร่งปุ๊บ อ้าวดับอีกแล้วแต่ว่าดับในเคสล่าสุดของผมเนี่ยมันกลางคืนนะผมไม่ลงจากรถไปแยกน้ำมันเลยนะผมนั่งแต่ว่าผม พออ่านเกมล่วงหน้าได้ผมก็อยู่ซ้ายตลอดนะแล้วผมก็เปิดไฟผ่ามาแล้วผมก็สตาร์ท คุมสตาร์ทแล้วเขาก็ทวดเขาก็ติดใหม่ ทวดเขาก็ติดขึ้นมาใหม่นะตอนนี้เราอยู่ถนน ร่มเกล้าเดี๋ยวเราจะไปรับตู้ที่ลาน cds ใหม่นะที่ย้ายมาจากกมหกนะอยู่ตรงกมสิบห้า คอยจะดับนะครับพอจะขึ้นเฉียงเนี่ยกดคันเร่งแรงๆเนี่ย ทวดก็จะดับเราก็สันนิษฐานแบบนั้นนะครับว่าเฮ้ยน้ำมันน้อยก็เติมน้ำมัน เอ๊ะพอเย็กเสร็จแล้วก็เลยคิดได้อยู่อย่างหนึ่งว่ายังไง ทำยังไงก็ได้นะครับให้จบเที่ยวนี้เราต้องซ่อมชุดใหญ่แล้วนะครับ ก็สตาร์ทอยู่ประมาณ ห้าหก รอบอะกว่าจะไปคืนตู้อยู่ในไทยแล้วแล้วผมไปเดาใจเขาได้คือเวลาเราจะกดคันเร่งหนักๆหรือกดแรงๆเนี่ยทวดจะดับใช่ไหม ผมก็เลือกที่จะไม่ขึ้นสะพานข้ามแยกยอมไปติดไฟแดงคืนนั้นน่ะเอาจนไปคืนตู้ที่ยูนิไทยจนเสร็จนะคืนตู้ยูนิไทยจนเสร็จ เสร็จแล้วก็นัดช่างนะช่างประจำนะนัดวันอาทิตย์ นัดแล้วเขาก็ไม่มารอวันหนึ่งเขาไม่มาผมก็เลยขับไปหาอีกช่างหนึ่งที่อยู่คลองมอนซึ่งผมเคยทำเขาอยู่เขาเคยบอกผมอยู่ว่าถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ย เขาแบบว่าแทบจะรับจบได้หมดนะครับส่วนถ้ารถรุ่นใหม่นี่เขาก็บอกว่าเออขอผ่านหน่อยเพราะว่าจะเป็นช่างรุ่นเก่าแล้วเนาะรุ่นเช่าช่างแบบแก่แล้ว และในอู่แกเนี่ยมีแต่รถบงรถบัสซ่อมรถบัสเต็มเลยนะครับ ผมก็ตัดสินใจโทรหาพี่นะครับ พี่เขาก็บอกเฮ้ยไปหาช่างเลยหาช่างหน่อยเลยนะหาช่างหน่อยเลย วัดคลองมอนแถวนั้นนะ ผมก็ขับรถเข้าไปแล้วก็ให้เขาเช็คนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าต้องไล่ระบบน้ำมันใหม่นะเดี๋ยววันนี้เราทำมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าทำอะไรไปบ้างแล้วก็วันนี้เรามาวิ่งงานกันว่ามันจะดับอีกไหม โอ้รถอย่างเยอะเลยเพื่อนๆลา cds ที่ย้ายมาจากกมหก เข้าออก อย่างเยอะเลยรถ มีที่จอดไหมลานนี้เห็นพี่ผู้บอกว่า เข้าไปหาที่จอดแล้วก็เดินไปยื่นใบงานเหมือนลานเก่านะ จอดตรงไหน แคบจัง โอ้ หาที่จอดก่อน ครับ ตรงข้างหน้าในนู่นน่ะข้างซ้ายมือข้างขวา ขวามือ ถ้าไปจอดข้างหน้าเนี่ยระบบ ระบบ cds นะย้ายมาอยู่ใหม่ ยื่นใบงานเสร็จแล้วก็นั่งรอเขาเรียกนะครับทำใบงานค่อนข้างช้า เพราะว่า รถคืนตู้ก็ไม่ค่อยมี รถสเวตู้ออกก็ไม่ค่อยมีมีแต่หางเปล่าจอดเต็มเลยนะมีแต่คนที่มายื่นใบงานแล้วก็นั่งรอ รอเรียก เจอ เจอแถว survey นะเพื่อนๆเยอะอยู่ ยาวเลย แถว survey นะแถวตรวจสภาพตู้ออกนะเพื่อนๆได้ตู้แล้วนะครับโอ้เรานั่งรอใบงานคนค่อนข้างเยอะนะครับเกือบน่าจะสองชั่วโมงฮะ เก้าโมงสิบเอ็ดโมงตอนนี้สองชั่วโมง ด้านในก็ไม่ค่อยมีรถนะครับทำงานเร็วอยู่ทีนี้ก็ติด survey ออกอยู่ ถือว่ารถไม่ใช่บริการวันนี้ค่อนข้างเยอะแล้วรถเราเนี่ย ผมคิดว่าไม่ดับแล้วนะ ผมคิดว่าไม่ดับแล้วเพื่อนๆน่าจะไม่ดับแล้วนะ ลองเบิ้ลลองเหยียบลองเร่งมาวิ่งมาแต่ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันตู้หนักนะวันนี้ผมไม่กล้าไปไกลนะวันนี้ผมวิ่งแค่บางปูเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงตอนที่บรรจุตู้หนักๆนะวันนี้บรรจุน้ำเชื่อมนะครับเต็มตู้ยาวสี่สิบไฮคิวแบบนี้นะไม่รู้สภาพเนี่ยน้ำหนักขนาดไหนก็ไม่รู้นะเขาไม่ได้แจ้งนะ แต่คิดว่าวิ่งไม่ไกลน่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวต่อแถวตรวจสภาพตู้ออกรับซีลครับ โอ้รถโคตรเยอะรับซีล เยอะทั้งเข้าทั้งออก ไม่น่ารอดนะครับ เข้ามาถนนกิ่งแก้วแล้วรถดับนะครับเพื่อนๆ รถดับแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับรถดับ ไม่หาย ไม่มีไหลทางด้วยตรงเนี้ย เรียบร้อยนะครับไม่หายนะ ดับแล้วก็พวงมาลัยจะแข็งนะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อน นึกว่ามันจะหายแล้วไม่หายนะเพื่อนๆสรุปแล้วไม่ถูกจุดนะครับดับอีกแล้วนะครับ ทำไมวะเนี่ย ไหลทางก็ไม่พอนะครับ ยังไม่ลงไปเยอะหรอกเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อน ดับนะเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับดับนะ เมื่อวาน เขาเดินไล่สายน้ำมัน เหมือนมันมีลมในสายน้ำมันนะ น้ำมันก็เต็มเนี่ยว่ะก็ไม่มี ไม่มีอากาศ มันไม่ไป ถ้าน้ำมันไม่ขึ้นบนนะ เดี๋ยวจะแยกซ้ำสักหน่อย ลองดูอีกรอบนึง เดี๋ยวฝืนไปต่ออีกนะครับจอดตรงนี้มันอันตราย ตัดหางนะครับไว้ให้ยงยุทธนะ คลิปนี้ก็ฝืนไปงานบางปูไม่รอดนะครับได้ตัดหางไว้ข้างทางแล้วก็ให้อีกคันหนึ่งมาเสียบหางไปนะครับส่วนผมก็ตีหัวเปล่ากลับไปหาช่างที่คลองมอนอีกรอบหนึ่งมาดูกันว่าเขาจะทำอะไรกับเจ้าคุณทวด อยู่ดี สองเก้าศูนย์นะตอนนี้ไปไม่ไหวนะครับดับกลางอากาศสำหรับคลิปนี้สุริยามทุกสวัสดีครับ